สวัสดีค่ะ ฟอยลี่พิชนันวิทยานนท์ค่ะ หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Youpik ประเทศไทยค่ะ Youpik เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ในรูปแบบของ Social Commerce นะคะ โดยจะมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นพิเศษให้กับสมาชิกของแอปเราค่ะ คือจะได้รับเงินคืนทุกๆการซื้อนะคะ แล้วก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะ เมื่อมีการแชร์สินค้าลงในโซเชียลมีเดียเช่น ไลน์ หรือ Facebook ค่ะ ซึ่งเราจะเรียกสมาชิกของแอปพลิเคชันเราว่า Youpiker ค่ะ Youpik เอางบการตลาดจากแบรนด์และเจ้าของสินค้ามาจ่ายให้กับผู้บริโภคที่เป็น Youpiker เมื่อมีการบอกต่อเกี่ยวกับสินค้าหรือโปรโมชั่นนั้นๆ ลงในโซเชียลมีเดียค่ะ โดย Youpiker จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนี้ในรูปแบบของเงินสด โอนเข้าบัญชีตามรอบบิลค่ะ เมื่อมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่แชร์ออกไป สินค้าที่ Youpiker สามารถเลือกแชร์ได้นะคะ มีมากกว่า สองหมื่น รายการค่ะ จากทั้งแบรนด์ไทยและต่างประเทศนะคะ เช่น L'Oreal, Olay, Pantene, Harman Kardon, เจ บี แอล MamyPoko, Baby Love และสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงแบรนด์ดังใน Instagram ด้วยค่ะ Youpik มองว่าการบอกต่อของผู้บริโภคนะคะ เป็นหนึ่งในช่องทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ซึ่งงบการตลาดของแบรนด์ต่อปีนะคะ มีมูลค่ามากมายถึงหลายหมื่นล้านบาท หลายๆแบรนด์ค่ะ จึงสนับสนุนกับการเอางบการตลาดบางส่วนนี้นะคะ มาจ่ายให้กับผู้บริโภคที่บอกต่อเกี่ยวกับสินค้านั้นๆค่ะวิธีเป็น Youpiker หรือสมาชิกของแอปเรานะคะ ก็ง่ายมากๆค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ ใส่รหัสคำเชิญนะคะ แล้วก็เลือกช็อปสินค้าชิ้นแรกชิ้นเดียวค่ะ ภายใต้หมวดหมู่ที่ชื่อว่า Youpik Choice ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสินค้าในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นเจลล้างมือ แชมพู กระทะชุดเครื่องนอน รวมไปถึงสินค้าแฟชั่นและเครื่องสำอางค่ะ Youpik เหมาะกับผู้บริโภคสมัยใหม่ที่ชอบความคุ้มค่าในการซื้อสินค้าหรือ Value Shopper ค่ะ เพราะท่านจะได้รับเงินคืนกับทุกๆการซื้อสินค้าในแอปเรานะคะ รวมไปถึงผู้บริโภคที่ชอบการบอกต่อ การสร้าง community การแบ่งปันโปรโมชั่น และแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ category สินค้าที่สนใจค่ะ เช่นกลุ่ม Beauty กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มชอบทำอาหาร กลุ่มพนักงานออฟฟิศ หรือกลุ่มเปิดสำหรับทุกๆคนที่ชอบโปรโมชั่นเป็นต้นค่ะ